บายดีไหม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุงสบายดีป่าลุ
สบายดี พี่น้อง
ง
กลับมาฮอดเถียงนาแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้คนน้อยก็ป่วน ป่วนกำลังป่วนตอนนี้
อาศัยระบบตับนะ
เพิ่ นบ่เอาใส่ก็ได้หรอก สิเลือกกินตัวใดตัวหนึ่งก่อนว่ากินแรงนำ
นี่
ใส่เนาะอาจจะตับไว้
ใส่ถุงยางเด้
ไหว
ทุกอย่างน้องเนยใช้ป้าไว้ใช้เมื่อกี้นี่
อร่อยเจ้าไอ้จิ
อันนี้ชุด
ทำน้อย
ของน้องเนยคุณยายซื้อให้ อ่ะของน้องเนย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแม่ทางฝั่งไทยอยู่คุณยายแล้ว
ขอบคุณนะจ๊ะแม่ทางฝั่งไทยฝั่งไทย
จ้า วันเกิดเราสุขสันต์วันเกิดเด้อ
วันเกิดสุขสันต์วันเกิดเด้อคุณแม่เด้อ
แล้วก็เพิ่นเลี้ยงข้าวปุ้นน้ำพี่น้องข้าวปุ้นเด้นี่
เสือกับเป็น
กินให้เต็มที่เลย ใช้คือไอ้ปลาลูกดู
3 กิโล
พอดีว่าแม่น้ำเลือกให้
อุ้ยพอดีเฉยเลย
มักบ่
เสือของทำอุ้ยข้างหลังเลย เสือของทำหน่อย
ใช่
เสือนะ
อันนี้แม่น้ำซื้อให้น้องนัชชาเอง น้องนัชชาคือกันกับน้องบ้านี้น้องเนยนะคู่กับสีแดง
ถ้าคู่กับบักฮามเลยฮะ
เออคู่กัน
ระวังมาต้นมักแตง
บอตัวนี้มันหน่อย
อ้าว
ตัวนี้ของน้อง
หลงกันแล้ว
นัชชาก็ได้สุดหนึ่งอันนี้แม่น้ำซื้อให้เพิ่นเอง
อุ้ย
เพราะน้องเนยนั้นได้หลายสุดแล้วน้องเนยนะ
คู่กับบังหำ
เขาคือได้ส่งแต่เสือขยาวเสือขยาวเด้อ
ยามมะนาว
เออ
ใส่เลยฮู้จักหักษาบ่แม่นสิใส่เทื่อเดียวแล้วถิ่มไปโลด
คือของบักฮามบนนี่นะ
คือกันคือกัน แต่ว่ามันสิ
โอ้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 ของมักแตง
มัน
แต่ว่ามันบ่คือกันอยู่สีมันข้างหน้ามันสิบ่คือกันครับมัน
กับน้องเลย ว่าใส่วันเกิดบักฮามในจุด
ผูกเนี่ยก็ใส่วันเกิดวันเกิดเลย
ใส่เบิดคูโต้หั้นแหละ
ใส่เบิร์ดสามสุด
ใส่เบิดสามสุดน่ะวันเกิดนะ
เมื่อนี้นะได้สามสุดเลย
ได้สามสุดแล้วน้องเนยอะ
ถ้าเอาตัวนี้
นะ เออเนี่ย
ใส่วันเกิดบักฮามหน่อย
ไปไหว้ของนะจ๊ะไปไหว้ไปบัดนี้เฮ้ยเนยจักเลยเอาไปไหว้โลดมันหุก
น้องเนยก็กิน
ข้าวสิกินข้าว
กินข้าวก่อนสบายดี
กิน
สบายดีป่าลุ
มาดิพี่น้อง
งสบายดีป่าลุง
ตึดตึงอะตึดตึดตึง ตึดตึงอย่ามาดึงห้ำคอย
กินเด้อกินกิน
ตึดตึงอย่ามาดึงห้ำคอย
เนื้อหมูหรือเนื้อ
อันนี้ก็ที่ซื้ออันนี้ข้าวทอดใหม่ๆเนื้อวัว
ห้ำมันน้อยคอยจักกะเอียม
อืม
ทอดขึ้นมาจากน้ำมันกันเลยเออ
ของคอยบ่แม่นขี้เกียม
เอาเลย
ของคอยบ่แม่น
อันนี้
อืม
ขี้เกียมบ่จักกะเดียมอย่ามาดึงห้ำคอย จนกระจ้องป้องเต็งเต็ง
พูดเซนพูดเซนพอแล้วว่ะ
เอาตัวนี้
นะคะเอา
แข็งแรงแถวบ่อยาก
น่าไปกินของมอมอหายเด้
น่าน่าน่า มันแสบเอาให้น้องนี่เห็นจ้ะ
เอาเสร็จ
แม่
เนี่ย
เอามา มันจะเอาข้าวปุ้นเพื่อ
เอ๊ะ
แป้งกระดอกเว้ย
ว่าจะจำมาแต้มมาไปจำแต่พอตก
อยากกินน้ำกับแหว่บ่ได้อัดคลองร้ายเลยบ่อยากแหว่บ่อยากจอด
ข้าวปุ้นมา
อ่ะจัดไป เอาเลย
นี่ข้าวปุ้นเนื้อ
ครับ
ข้าวปุ้นที่ไหน
เอาไป
มา ลองจัดทางนี้บ่ ลงไปก่อน
เอาเลย
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ไปกินแล้วบ่นี่
เอา
จัดที่แล้วบ่นี่
แซ่บบ่กินนะ
ได้ก็ขอบคุณแม่หลายเด้อสุขสันต์วันเกิดเด้อแม่เด้อเลี้ยงข้าวปุ้นครอบครัว
คุณหลายๆจ้า
คุณละลายเด้ออยู่ดีไม่แห้งให้ลำให้ด้วยเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
อยู่ดีไม่แห้ง
จ้า
เอาอีกก่อน
เอาเลยเต็มที่เลย
เจ็บที่ทีหนึ่ง
กินมันดูน้ำมันเป็น
นี่กุ้งหนึ่งนี่อันนี้ไว้ให้ปูนี่มาแรงได้ไหมเด้อ
เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ เอานี่อีก
ข้าวปุ้นน้ำเพิ่ม
บ่
เอาเพิ่มบ่
ทำหน่อยเห็ดเรียบร้อยแล้ว
เป็นเนื้อก่อนยุบเนื้อก่อนจังหน่อย
มันขาดแล้ว เอาไป
กันบ่มักบ่ตัวบ่ได้กัน
ไม่อยากเอา
เอาตัวนี้ล่ะ
เอาขวดมันไม่อะไร
ไป
มันแข็งโพดมันหยาบ
ยัง
ซีดนะแขวบ่อยากปานใด
ใส่ร้ายของน้ำมัน
ตับก็มีนะ ตับก็มีนะไปเจอกินมาแม่
กินตาผู้ดีกว่า
เอามาเอาไหม
แข็งกระโดดยำบ่ไหว แขวบ่อยากดีเลย
ตับในตู้เย็น
เนอะบ่ก็จะกินไม่ได้ก็ได้ กินข้าวปุ้นพอ
นะครับผม
เอาเอง
ข้าวปุ้นอันต้นตำแตงเนี่ยเราคุณเสร็จ ได้บักนาวอยู่
มาเด้อ แซ่บๆน้องกัน เอาบ่ใส่ยังหนา
เอาบักนาวใส่บักเล่นนะ
ใช่ยัง เรียนมึงเน่ากับเว้ยยัดเขาบุคุมร้านกับพ่อแห้ง ส่วนน้ำร้านกับปะนี่
ดูเอาอีกไงเหี่ยวอะไร
ถึงว่าถึงปากน้ำ
เสียงสนั่น
เอาน้องเด้อเอาน้องเด้อ อย่าน้องจกยันเขาบุคุม
เขาบุรพากับบ่ได้ติ
เด้
เนี่ย
น้ำ
เอาเด็กๆก็กินค่ะ
น้ำขึ้นอยู่ทางใดน้ำมัน
ตักมาลูก ว้ายทำเล่นพักระบาดเนี่ยเอ้า
อยากกินไหม
เอาละได้น้ำเอา
โอ้แตกได้ลูกแตกได้ลูก
เอาเบิ่งเอาก่อนก่อนเลือดหนึ่ง
ยังบ่ได้
น้ำนี้ไอ้ทั้งลูกอ้าวมันจะฮุบทิ้งมาเลย
มันบ่ได้นั่นลูกฮุบทิมบ่ได้ในเหงื่อนี่ ถูกสะไว้ละ
ป้อนมันบ่ฮะป้อนเขาก็ที่หลอด ไม่ป้อนกับบุกินเลย
มาพี่น้อง
แต่ห้างคนนี้ไปไหน
ที่เขาเจ็บแผลบ่ค่อยดี
แค่ห้างกับคนนี้
ป้าไว้ให้พอดาวดอกมันเขียวบ่ดีก็ได้ พอดาวอุ้มนอนก็ได้นะ ตื่นมาจังเขี้ยว
บริผูก
พอดีผู้
กินเดี๋ยวอมน้ำคามได้อยู่
มาพี่น้องมา
มือนี่ย่อมเลย
นี่ถั่วปีลงไป กินกับฟักซี่ไข่คักเลย
แม่จับแน่ มันตก
ถ้าก่อนก็คือก็มีนะ
เป็นอินครับพุทธน้ำ พุทธคุณหมูบ่ เอาผัวเจ้าอิน
แม่จับกับปัดมือแมวได้เดี๋ยวนี้
มาให้บ่าย
ตอนห้าสิบปุ่มนะแต่ปัดมือหา ที่เขาจะไปตักน้ำงัวไปแรกอะ หัวอยู่ก็เก้าแล้วเขาก็ไปตัก
ไปอยู่ในไฟกับอยู่ บ่ไปไฟ กอดป้อมป้อมมันบ่หายไป
เมื่อกินกับ มากิน
มันยาขับบุคุมมันสิ
ปีประเภทนั้นได้เนี่ย
เออมามือ
หาตั้งสิไข่
เธอมาสนามเธอนี่
กินกระปุ่นแบบนี้นะมันขาดแล้ว
เบิ้งไว้ถึงไปอันที่เรากับที่เขามาหน้าเด็ก
เอาไปชุดหนึ่ง
ๆแต่มาอยู่เลย
กินรถไปนอกไง ก็ที่เขานะ
เนยยังพันสดอยู่เลย
เผ็ดเนี่ย
ก็เอานะ
น้องจ้าเอาเขาบ่ไม่เขาปั้นให้ เออเธอกินกับปุ่นเลย
มันจะปัด
อ๋อไม่ใช่ว่าปิด
เธอกินพวกเขาเธอ เบื้องนี้ดีเพื่อเบื้องนั่นบ่ พวกเขาเธอก็ได้
เอา
มา ไงโลฮะโลฮะ โลฮะ ตึงตึงโจ๊ะ ตึงตึงโจ๊ะ
มาให้ไปทางใด
ไปหนังนะ
เป็นยังไง
จุ๊บตัวเอง
น้ำจุบ น้ำปลาพ่อน้ำยิ้มพ่อ
ยังชอบตัวเอง
เนี่ยจบ
ตบแตกอีกบ่
ยกว่ะ
ต้องไปตลาดมือเช้านี้เดียวคันว่ามันหนาวให้หนาเป็นน้ำใหม่กันหรอ
ลมพัด
พอดเดี๋ยวพอดเดี๋ยวนี้พอดชอบหุ่งก่อน
เอาทางดำเห็นผักแล้ว
ฮะ
ดึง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 
เอาทางดำเห็นผัก ลมพัดนะ อันนี้เอาเท่าเน่า ทางดำแห่งรูปแห้ง หืม ยังเหรอ
ครับแกงขนม แต่เมื่อแต่หมกแกงอ่ะ
เนี่ยที่คือแต่หมักแตงแหละไวเนี่ย
แล้วก็เอาหุ่งเหรอ
นะความนอก งานบุกุ้ม มึงน้องเด้อมึงน้องเด้ออยู่ แล้วเขาบุกุ้มมัน
จะเห็นผู้พิการไปห้องสามแล้วเนาะ
อืม
นอนขนาดเราถ้านอนสัก3 มื้อ ติดเตียงมันก็แห้งอยู่ แล้วคือถูกขาด
แว่เลยบ่ฮะ
อืม
ในจักเจ้าเอื้อยบ่บอกเอื้อยถ่ายพูด
น้องมามาก
อืม ลูกตะเลนน่ะ
อืม
ในหัวใจอีก
อืม
รู้จักกันเลย ก็บ่นำ
อืมไปชักเขาบอกแล้วว่า
อ้าวบ่จักได้กับน้องกัน บ่ดีพี่น้อง
เอาเอ้ยน้องกันแบบนี้
ไปมากับน้องกันแบบนี้อ้าว
หมู่เจ้าไหนห้องเบาห้องพ่อเขาก็ระบาวอยู่
อ้าว
เป็นดอกเป็นยังตะกี้ก็หอดกันตะโพแต่แม่ตะกี้
ล่าสุดพี่น้องเลยบอก
ตะกี้เป็นดอกเป็นปลากันบ่ตะกี้
สบายดีป่าลุง
นี่เป็นลูกเป็นหลานอยู่แล้ว
เฮ้ยบอกกินกับปุ่นพี่เลย
แผ่นเขา
พวกเป็นหลานคือ
แย่งจ้ะ
อื้อหือ
อยากกระปุก
เรียบร้อย
นี่จะพัดหนึ่งยังเลย
เรียบร้อยอิ่มกินข้าวต่อ
ก่อนไม่เท่าพัดก่อนเอ้าลงนั่งลง
ข้าวก่อนพี่น้อย
พัดหนึ่ง
งัวกับงัวพันปี
ปุ่นเรือ กินตอนแรกอีกปุ่นเรือมา คุณยายเพิ่นจัดเต็มให้ ได้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อ เนยสิกินหยังบาดนี่ กินข้าวอีกบาด เขียนข้าว พบกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายด
สวัสดีพี่น้อง
ี